Stop อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hit Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนุ่ยครับผม เริ่มกันที่ซีรีส์ลุ้นระทึก Mirror ใครในกระจก จากนิยายชื่อดังทั่วเอเชีย เขียนโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านอาการทางสมอง เล่าเรื่องราวความรักที่แฝงความหลอน และหักมุมแบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมระทึกพร้อมกันทั่วโลกกว่า 190 ประเทศ เริ่ม 22 ตุลาคมนี้ที่เดียวบนไอชีอีใครสายโรแมนติก dark ต้องไม่พลาดครับผม ต่อก็ด้วยภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าเรื่องลางรักที่กลางเขา หรือชื่ออังกฤษว่า A Pine View of Hills เรื่องราวความรักที่เริ่มต้นในเมืองนางาซากิ แต่ถูกสงครามเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เข้าฉาย 16 ตุลาคมนี้ มาถึงฝั่งไทยกันบ้างกับความเดือดระดับเมืองแตก ภาพยนตร์มือปืน ผลงานล่าสุดจากผู้กำกับพุฒิพงษ์ นาคทอง เจ้าของผลงาน 4 Kings และวัยหนุ่ม 2544 นำแสดงโดยแหลมสมพล ฟ้าสาริกา เฟยภัทระ อาอัจกร และเบนจามิน เตรียมระเบิดความมันพร้อมกันทั่วประเทศ 27 พฤศจิกายนนี้ และปิดท้ายด้วยข่าวดีสำหรับแฟนคลับหนุ่มอีจองซอก เตรียมพบกับแฟนมีตติ้งสุดอบอุ่น 2025 ลีจองซอก Asia Fan Meeting Tour with Just Like This in Bangkok จัดขึ้นวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม บัตรเริ่มต้นที่ 2,500 บาท เปิดขาย 25 ตุลาคมนี้ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา และเว็บไซต์ alltickets.com อย่าลืมรีบจองก่อนสิทธิพิเศษจะหมดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบข่าวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ See you again next day สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ